สู้ๆแล้วไอ ไอยังเนาะบาดนี้ มันตัวเอด้วยน่ะ
เราเขียนเอง
อ่าอ่าถ้าตังไม่ได้ให้ปังปอนช่วยเร็ว ปังปอนช่วยเพื่อนเร็วตัวไอเขียนยังไงไอพิมพ์ใหญ่ไอพิมพ์เล็กเร็ว
มันบอลสู้ๆนะมันบอล
อ่ามีคนให้กำลังใจปังปอนอ๋อถูกต้องไหมสแตม อ๋อถูกต้อง อ๋อถูกต้องไหม อ่ามีจุดด้วยมีจุดด้วยอ่าตบมือ ตบมือให้ปังปอนหน่อยเก่งมากเลยโอ้เก่งมากเลยเอิญเขียนได้ตบมือเอิญหน่อย เขียนไม่ได้สแตมช่วยเลยเร็วสแตมตัว S เอ เขียนยังไง H เออสแตมเก่งมากเลยสแตมเก่งมากเลยเขียนตัว S ออก โอ้ ตบมือให้สแตมหน่อยเร็ว ตบมือตบมือตบมือมากเลย P พิมพ์ใหญ่ P พิมพ์เล็ก อ่าถูกต้องตบมือให้ปื้มหน่อยเร็วเอโอ้ปังปอนเก่งไหม เออมันพอกันแน่นอนอ่ะตบมือให้ปังปอนอีกรอบหนึ่ง